จะเลือกจุกนมแบบไหนให้ลูกดี จุกนมและขวดนมมีอายุการใช้งานนานเท่าไหร่ จะเปลี่ยนไซส์จุกนมให้ลูกตอนไหนดี สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่หลายท่านก็จะมีปัญหานะคะในการเลือกซื้อจุกนมให้กับลูก เพราะในคุณแม่ที่เข้าเต้าก็กลัวว่าลูกดูดจุกนมแล้ว ลูกจะกลับมาดูดเต้านมแม่ หรือคุณแม่ที่จะฝึกให้น้องดูดขวดก็กลัวว่าน้องจะไม่ดูดจุกนม และจุกนมและขวดนมที่ใช้อยู่ ควรจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ มีอายุใช้งานนานไหม อีกทั้งจะดูอะไรว่าขวดนมและจุกนมเสื่อมสภาพจะต้องเปลี่ยนให้กับลูกน้อย นี้นะคะพี่กัลนะคะนำวิธีการเลือกซื้อจุกนม ระยะเวลาที่ควรเปลี่ยนจุกนมให้กับลูก ถึงอายุการใช้งานของจุกนมและขวดนมแต่ละประเภท นอกจากนี้นะคะก็มีวิธีการดูจุกนมและขวดนมที่เสื่อมสภาพ และควรเปลี่ยนให้กับลูกน้อยค่ะ ก่อนรับฟังนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลนะคะ ในทารกแรกเกิดถึงหนึ่งเดือนแรก คำแนะนำคือเราจะให้ลูกกินนมแม่จากเต้าเพียงอย่างเดียว และเราจะเริ่มให้ขวดนมหลังจากหนึ่งเดือน ดังนั้นการเลือกใช้ขวดนมนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะทราบว่าจะเลือกขวดนมแบบไหนที่ทำให้ลูกสามารถดูดเต้านมได้ต่อไป ในทารกแรกเกิดถึงหนึ่งเดือนแรก การให้ลูกดูดนมจากเต้าเพียงอย่างเดียว จะทำให้น้องไม่สับสนหัวนมและและจะทำให้คุณแม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ยาวนานขึ้นค่ะ อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะสำหรับลูกน้อยของเราก็คือขวดนมและจุกนมค่ะ เพราะในปัจจุบันนี้คุณแม่ส่วนใหญ่เป็นคุณแม่ที่ทำงานค่ะ ดังนั้นจะต้องมีการใช้ขวดนม เราจึงจำเป็นที่ต้องรู้ว่าเราจะต้องเลือกจุกนมและขวดนมแบบไหน และจะทำอย่างไรนะคะ ให้การใช้ขวดนมจุกนมของเรานั้น ปลอดภัยไม่เกิดอันตรายค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่กัลจะแนะนำถึงวิธีการเลือกจุกนมก่อนเลยค่ะ พี่กัลขอแบ่งเป็นสองกรณีนะคะ คือกรณีที่ลูกดูดเต้านมแม่ด้วย และกรณีที่ลูกไม่ดูดเต้านมแม่ค่ะ ในทารกที่ดูดเต้านมแม่ด้วยนะคะ เราต้องเลือกจุกนมที่มีฐานนมนะคะ ตรงนี้นะคะกว้างๆค่ะ เพื่อให้น้องนะคะ อ้าปากกว้างเหมือนตอนที่ดูดเต้านมแม่ น้องจะได้ไม่สับสนวิธีการดูดค่ะ ส่วนการเลือกไซส์นะคะ ในทารกแรกเกิดแนะนำนะคะ ให้เลือกจุกนมขนาดที่เล็กที่สุดในของแต่ละยี่ห้อนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ แต่ละยี่ห้อนะคะ จะมีเขียนไว้ตรงนี้ค่ะ ไว้ตรงนี้นะคะ เล็กๆค่ะ มีเบอร์หนึ่งเบอร์ เอส เอส นะคะ หรือบางอันก็จะเป็น newborn หรือว่าอาจจะเป็นเบอร์ เอส นะคะ ให้เลือกจุกนมไซส์ที่เล็กที่สุดในของแต่ละยี่ห้อค่ะ และเพื่อให้น้องไม่ติดการดูดขวดนะคะ จะไม่เปลี่ยนขนาดไซส์จุกนมในเด็กที่ดูดเต้านมแม่จนกว่าจะอายุ หก เดือนค่ะ พอน้องอายุ หก เดือนอาจจะเปลี่ยนขยับไซส์เป็นจาก เอส เอส เป็น S หรือจาก S เป็น M ในแต่ละยี่ห้อค่ะ กรณีที่น้องยังดูดขวดนมหลังจาก หนึ่ง ขวบไปแล้วนะคะ คุณแม่อาจจะเปลี่ยนนะคะจากไซส์ S เป็นไซส์ M คือขยับไป หนึ่ง ไซส์ ส่วนในเด็กที่ไม่ดูดเต้านมแม่นะคะ พี่กัลแนะนำว่าให้ในระยะแรกเกิดนั้น เราจะต้องเลือกจุกนมไซส์ที่เล็กที่สุดค่ะ จากว่าในทารกแรกเกิดนั้นกล้ามเนื้อช่องปากและการดูดกลืนของลูกนั้นยังไม่ดีค่ะ ถ้าเราเลือกจุกนมที่ใหญ่เกินไปน้องอาจจะจะสำลักนม กันเคยเจอนะคะ คุณพ่อคุณแม่เลือกคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เลือกจุกนมเอง ใช้จุกนมมากับเซตของขวัญหรือว่าของที่มาเยี่ยมค่ะ เราเราไม่ได้ดูขนาดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ พอให้ลูกกินนมไปลูกสำลักนมเลยค่ะ โชคดีน้องไม่เกิดอันตรายค่ะ ดังนั้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่จำเป็นนะคะ จะต้องดูจุกนมให้ดีก่อนนะคะ กรณีน้องที่ไม่ได้ดูดเต้านมแม่นะคะ เราจะเปลี่ยนไซส์เมื่อลูกทานนมเยอะขึ้น เราจะต้องเปลี่ยนเป็นจุกที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อให้น้ำนมไหลเร็วขึ้น แล้วก็น้องได้รับน้ำนมที่เพียงพอค่ะ โดยการเปลี่ยนขยับไซส์มาหนึ่งไซส์ค่ะ เส้นจาก S นะคะ เป็น M หรือว่าจาก M เป็น L แบบนี้นะคะ กรณีที่คุณพ่อคุณแม่ถามว่าแล้วจะเปลี่ยนทุกเท่าไหร่ดีนะคะ เราไม่สามารถบอกได้แน่นอนในเด็กแต่ละคนนะคะ แรงดูดที่แตกต่างกัน คุณแม่ลองสังเกตดูนะคะ กรณีที่น้องดูดนมไปสักพักนึงแล้วหลับ หลับแป๊บเดียวก็ตื่นมาร้องจะกินนมอีก อันนี้นะคะ อาจเกิดจากจุกนมที่เล็กเกินไปทำให้ลูกได้รับน้ำนมที่น้อยเกินไปไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกนะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนไซส์จุกนมได้เลยค่ะ หรือในเด็กที่ กินดูดนมแป๊บเดียวนะคะทำให้ดูดได้ปริมาณน้อยคุณแม่คุณพ่ออาจจะต้องเปลี่ยนไซส์ให้ไซส์ใหญ่ขึ้นเพื่อให้น้องได้รับน้ำนมในปริมาณที่มากขึ้นแล้วก็เพียงพอขึ้นนะคะ อันนี้ใช้กับน้องที่ไม่ค่อยยอมดูดนมค่ะถ้าพี่กัลแนะนำนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ประเมินทุก สาม เดือนว่าขนาดจุกนมนี้ยังเหมาะสมกับน้องหรือเปล่าปัจจุบันนี้นะคะ จุกนมส่วนใหญ่จะทำด้วยวัสดุสองอย่างคือจุกนมยาง แล้วก็จุกนมซิลิโคน
จุกนมยางคือจุกนมที่ผลิตจากยางพาราธรรมชาติ จะเป็นสีเหลืองอมน้ำตาล มีความนิ่มมากกว่าจุกนมซิลิโคน สามารถทนความร้อนได้ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส มีอายุการใช้งานประมาณ สาม เดือน แต่หากผ่านความร้อนสูงบ่อยๆ อาจจะเหลือไม่ถึง หนึ่ง เดือน
ซึ่งจุกนมยางพารานี้นะคะ จะเห็นว่าเด็กที่ที่ติดเต้านมแม่ไม่ค่อยยอมดูดนมขวด ส่วนใหญ่ถ้าให้ลองดูดจุกนมยางนะคะ ก็อาจจะยอมดูดค่ะ คุณแม่ลองไปใช้กันดูนะคะ จุกนมประเภทที่สอง คือจุกนมที่ทำจากซิลิโคนนะคะ
จุกนมซิลิโคนมักมีสีขาวใส มีความคงทน และอายุการใช้งานมากกว่าจุกนมยาง สามารถทนความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส มีอายุการใช้งาน หก เดือน ถ้าดูแลอย่างถูกวิธี แต่อายุการใช้งานอาจลดลงเหลือ หนึ่ง เดือนครึ่งถึง สอง เดือน หากผ่านความร้อนสูงบ่อยครั้ง
ในเด็กที่ดูดเต้านมแม่นะคะ แล้วก็คุณแม่ไม่อยากให้น้องติดขวด พี่กัลให้แนะนำให้ใช้จุกซิลิโคน เพราะว่าจุกซิลิโคนนี้น้องจะต้องใช้แรงดูดมากกว่าจุกยางค่ะ ดังนั้นค่ะ น้องจะได้ไม่ติดสบายค่ะ น้องจะต้องออกแรงดูด เหมือนการดูดเต้านมแม่ค่ะ เรามาดูอายุการใช้งานของขวดนมบ้างนะคะ ขวดนมนะคะก็มีสองประเภทค่ะ ก็คือสีใสแบบนี้ สีใสหรือสีขาวขุ่นหรือและสีชาค่ะ สีใสหรือสีขาวขุ่นนั้น สามารถทนความร้อนได้ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส อายุการใช้งาน หก เดือน ส่วนขวดนมอีกประเภทคือขวดนมสีชานี้นะคะ จะมีความคงทนมากกว่าขวดนมสีขาว อายุการใช้งานคือ สอง ปี และสามารถทนความร้อนได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งแต่ขวดนมสีชานี้จะมีราคานะคะ ค่อนข้างสูงกว่าขวดนมสีขาวค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ถึงแม้จุกนมและขวดนมจะมีอายุการใช้งานนะคะ ตามที่พี่กัลบอกข้างต้น แต่คุณพ่อคุณแม่ควรสังเกตแล้วก็ประเมินขวดนมและจุกนมนะคะ ว่าถ้ามีการเสื่อมสภาพแล้ว เราควรจะเปลี่ยนทันทีค่ะ ไม่ควรให้ลูกใช้นะคะ เพราะอายุการใช้งานของจุกนมและขวดนมนั้น ที่สำคัญเลยขึ้นอยู่กับสภาพนะคะ แล้วก็การใช้งานค่ะ ว่าเราใช้บ่อยแค่ไหน โดนความร้อนสูงเกินกว่าที่กำหนด การดูแลรักษาที่ถูกต้องค่ะ การบอกมานะคะว่าขวดนมแต่ละประเภท ทนความร้อนได้นะได้ขนาดไหน จุกนมแต่ละประเภท ทนความร้อนได้ขนาดไหน อันนี้ก็สำคัญมากนะคะ เพราะว่าบางทีเราใช้เกินประสิทธิภาพของจุกนมหรือขวดนมทำให้ขวดนมมีความเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่กำหนด ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตค่ะว่าขวดนมหรือจุกนมมีความเสื่อมสภาพไหม วันนี้พี่กัลมีวิธีการดูจุกนมและขวดนมที่เสื่อมสภาพค่ะ เริ่มจากจุกนมกันก่อนเลยนะคะ ที่การดูว่าจุกนมของเราเสื่อมสภาพนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ถ้าเราพบว่าจุกนมของเราของลูกนะคะ มีน้ำนมไหลเป็นทางตลอดเวลา อันนั้นแสดงว่าจุกนมมีความเสื่อมสภาพค่ะ เพราะจุกนมที่ดีนะคะ จะต้องไหลเป็นหยดๆนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่กัลจะทำให้ดูค่ะ ถ้าจุกนมของลูกนะคะ ไหลเป็นทางยาวปื๊ดเหมือนน้ำไหลแบบนี้นะคะ แสดงว่ามีการเสื่อมสภาพและต้องเปลี่ยนจุกนมทันทีค่ะ ข้อที่สองค่ะ จุกนมเสียรูปทรงค่ะ วิธีการดูนะคะ ให้เราดึงจุกนมออกมานะคะ ถ้าจุกนมคือสภาพกลับมาปกติ แสดงว่าไม่เสียรูปทรง และไม่เสื่อมสภาพสามารถใช้งานต่อได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงขึ้นมานะคะ แล้วคลายตัวออกค่ะ เห็นไหมคะว่าจุกนมจะกลับมาสภาพเดิมค่ะ แต่ถ้าเกิดเราดึงขึ้นมาแล้วจุกนมยังบี้อยู่อย่างนี้ แสดงว่าจุกนมเสื่อมสภาพแล้วนะคะ ข้อที่สามค่ะ ลักษณะของจุกนมเปลี่ยนไปบวมหรือว่านิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ อันนี้ก็แสดงว่าเสื่อมสภาพเช่นกัน ข้อที่สี่ค่ะ คุณต้องสำรวจดูว่าจุกนมมีการฉีกขาดหรือว่ามีลักษณะยาง ปิแตกหรือเปล่าค่ะ ถ้ามีนะคะเราจะต้องเปลี่ยนทันทีนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะยางที่หลุดแตกนี้อาจจะเข้าไปในนมที่ลูกกินแล้วก็ไปสู่ตัวลูกได้นะคะ ก็คือถ้ามีรอยปีรอยฉีกนะคะ อันนี้นะในบริเวณจุกนมนี้ให้เราเปลี่ยนทันทีค่ะ ส่วนขวดนมที่เสื่อมสภาพนะคะ ถ้าพบว่าขวดนมมีรอยขีดข่วนเปลี่ยนรูปทรงคุณแม่ นึ่งแล้วละลายนะคะ อันนี้ก็เอากลับมาใช้งานไม่ได้นะคะ ไม่ควรนำมาใช้งานค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนะคะ ในการเลือกใช้จุกนมให้เหมาะสมทั้งเด็กที่ดูดเต้านมแม่และเด็กที่ไม่ได้ดูดเต้านมแม่ พร้อมกับอายุการใช้งานของขวดนมแต่ละประเภท และและการดูจุกนมขวดนมที่เสื่อมสภาพควรเปลี่ยนทันทีค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ